มีอีกหนึ่งคลิปครับบอสต้องบอกว่าเป็นซุปตาเหมือนกัน
ครับ
เขาฝากมาถึงบอสครับผม
ฮะ
ผมไปถ่ายมาอันนี้ไปถ่ายมาอันนี้แบบ exclusive เลยคือคลิปพี่หญิงลีครับผมศรีจุมพลไปฟังกันครับ
Exclusive อืม
สวัสดีพี่วู้ดดี้ค่ะ หญิงกับแม่จ้า
คิดถึงนะคะคุณวู้ดดี้
คิดฮอดพี่วู้ดดี้นะคะเด้อ
ฮอดเด้
มีโอกาสอยากจะไป
อ
ห้อมแก้มพี่วู้ดดี้เด้อ
มากินเขาเด้อ
อยู่ด้านล่างค่ะพี่แจ๊คพี่แจ๊คมาเยี่ยมทางรายการค่ะ
เย
เย่้
เอ
นี
อ๋อไปเจ๊อ่หญิงลีมา
เขาคือเขาอยากมาหาบอสใกล้วันเกิดบอสแล้วเขาฝากความคิดถึงครับคุณแม่เขาด้วย
อ๋อ คิดถึงหญิงลีและลามากเลยติดตาม
อืม
ไอ จี ของหญิงลีตลอดเวลาแล้วก็ปกติเธอจะโพสต์ตอนตีสองนะ
จริงจริง
เออ
อุ้แต่ไป
งาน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 เขา
คอนเสิร์ต
งานนางเยอะ
เยอะ
งานนางแบบทุกวันอ่ะแล้วแดนเซอร์แบบโอ้โหแดนเซอร์
ก็นาง นี่ก็วันแรกฉันจะไปบ้านนางบ้านนางยังเป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่เลยอ่ะ
ครับ
ก็นางซื้อตึกแถวเงินสดหมดนะ
ครับ
เป็นศิลป
นางซื้อทุกอย่างเงินสดหมดนะ
แหมก็
นี่
สองตึกครับตอนนี้เพิ่งซื้อ
ดังขนาดนั้นอะ
ใช่ไหม
เพิ่มอีกหนึ่งตึกครับผม
ถามนิดนึงหน้าหน้าเขาเปลี่ยนเหมือนกันนะช่วงนี้
ก็ใส่ยะไง
แต่ไม่ได้ไปทำเยอะใช่ไหม
ไม่ได้อันนี้ก็คงจะรูปก็คงจะลงตัวแต่งด้วยอ่ะ
แต่งแต่งด้วยหรือเปล่าแต่งด้วยหรือเปล่า
แล้วก็มีออร่าไง
คนเราจริงๆเวลามันดัง
ว่า
อ่ะเหมือนเด็กประกวดเงี้ย
ครับ
ดูสิก่อนก่อนเข้าวันประกวดกับวันที่เขาเป็นนักร้องแล้วมันผิดมันผิดไปจริงๆนะ
อืม อ่า ถ้าคุณผู้ชมนะครับตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับแค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะคุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ